ลุงพลมาประจำฮะที่เนี่ย
มาประจำครับ
ครับผมเป็นแหล่งที่ลักษณะที่มาหากินมาอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคฮะแข็งแรงมากนะฮะลุงพลนะฮะที่สเกนฮะมากี่ครั้งแล้วครับผม
ที่นี่ไม่เคยมาแล้วครับนี่
ไม่เคยมาดีมากเลยนะครับผมฮะตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นกระท่อม
ที่พัก
เป็นที่พักเป็นเพิงผ่อนเป็นที่พักของคนที่มาหาของป่าของอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะแต่ไม่ใช่ที่เราจะมาหากันตลาดอาจารย์วรพลบอกบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับผม
จะทำอะไรกิน
พี่จิมฮะเป็นไงฮะ
หนาวนี้เจอกันที่นี่
หนาวนี้เจอกันที่นี่ฮะคุณสมสรฮะว่าไงครับ
confirm confirm
confirm ฮะ
ไปที่ไหนก็ไป
เป็นสระเป็นโป่งเป็นไม่ต้องสมัยก่อนตอนนี้ก็เป็นโป่งได้ครับแต่สำหรับที่ว่าเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่า จะมีช้าง
เป็นสมัยก่อนเป็นที่บ่องัวบ่อควาย
ครับ
เต่าปลากินน้ำช้าง
อ๋อ
เขาเรียกว่า
ถ้านี่เขา วัวเอามากินเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าสระน้อย
ก็เป็นแหล่งของไอ้ตัวไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่านะฮะหรือว่าเป็นพวกวัวควายที่เข้ามาเลี้ยงอยู่ข้างบนก็มากินที่นี่นะครับ
แต่นกยุงไม่เป็นร้อยไหม
นกยุงอีกใช่ไหมฮะโอ้โหน่าสนใจตรงนี้เองฮะ
ฝ่ายประธานครับจากการนำของประธานหนึ่งหันหน้าหน่อยสอง
มีเหล่าวานอนฮะเหล่าวานอนเฝ้า
แล้วตัวต้นไม้อ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะฮะ
หัวดอย
หัวดอย นี่ของไอ้ปลาวานป่ะนะ
สามวานสามวานอ่ะ
น่าจะ
วานเดียว
น่าจะ
โน่นอีกวันไง
โน่นอีกวานหินสามวาน
ครับ
เป็นห่วงแม่เสี่ยวเนาะ
ลงหน้าผาทั้งต้นหน้าผา
กำลังจะบินกำลังกางปีกจะบิน
ไม่ถ่ายข้างบนน่ะเห็ดเราหล่นเห็ดเราหล่น
นี่ถ้าทำบันไดในเลาะไปนี่อันตรายขนาด
ไปไหมล่ะเมี่ยงกระเทียมดอง
เราอุตส่าห์แบกไปจากข้างบน
อย่าลืมไม่เท่าเด้อ
ตอนลงเนี่ยสำคัญนะแล้วมันลื่นนะหินนะต้องระวัง
ไม้เท้าเนี่ยจะพยุงเราไว้
ทำให้เข่าเราไม่ทำงานหนักโอ้โหภาพที่ถ่ายมาน่าจะโคตรสวยเลยเนี่ย
ค่อยย่องลงเหรอ
ได้สอนเจ้าเอาไว้